สวัสดีครับ สวัสดีครับผม <laughs> ให้ถอดเสื้อเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้คนเยอะนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ได้มาไลฟ์นานเลยเป็นยังไงกันบ้างครับ คิดถึงกันไหมฮะ ช่วงนั้นไม่ค่อยว่างนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้มาไลฟ์เท่าไหร่ ตอนนี้ว่างพอดีก็เลยมาแบบ มาทำให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะฮะ ร้อนมากเลย ไอ ทวิตเตอร์ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็กด เขาเรียกว่ากดอะไรอ่ะ มันกดไม่ได้อ่ะครับ ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน เอ้า มันไม่ขึ้นเมื่อกี้ผมต้องเลื่อนเอา หล่อมากขอบคุณครับ แม่ คิดถึงทุกคนนะครับ พี่คิชิ โอ้โห มาแล้ว ทุกคนครับนี่ครับพี่คิชิครับ ตัวปั่นเลย คนปั่น ปั่นไปหมดทุกอย่าง สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยวสักประมาณอีก ไม่เกินชั่วโมงหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะลงรูป อัพรูปแล้วก็อัพ TikTok ทุกคนจะได้หายคิดถึงกันนะฮะแอบไปเต้นมาแอบไปเต้นมาครับ มีใครกินข้าวแล้วบ้างครับตอนนี้ ผมนี่ยังไม่ได้กินตั้งแต่ข้าวเที่ยงเลยนะแบบหิวข้าวมากเลย ฮัลโหล
มึงไม่ไร
สวัสดี
โอ๊ย
สวัสดี
หวัดดีน้องไฮ
สวัสดีครับพี่กิชี
โอ้ยคนเข้ามาดูเต็มเลยพอดีฉันมาเข้ามาที่ไหนเดี๋ยวดูดิดูดิเพราะฉันเนี่ยฉันต้องขอบคุณฉันนะเนี่ยอยู่กับพี่วิจ้า
อยู่กับใครอะครับพี่ เฮ้ยสวัสดีโบ๊ทสวัสดีโบ๊ท อะไรกันเนี่ย
พอเราเข้ามาทุกคนก็เลยเข้ามาไง
อ๋อโบ๊ทมาพี่เมื่อกี้โบ๊ทมา
อ๋อถ้าพี่แบบแต่งหน้า
คืออะไร
จะน่าเกลียดปะ
คืออะไรไม่ทำงาน
ทำเถอะเขาทำเสร็จแล้ว
อ๋อ ทำไมคุยกับผมไม่เหมือนคุยกับพี่ๆคนอื่นอ่ะ
อ๋อคุยกับนี่ครับน้องไฮเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่
โอ้โห ว่างครับช่วงนี้ว่างครับ
อ๋ออันนี้คืออยู่บ้านเหรอครับหรือว่าอยู่ไหน
อยู่บ้านครับเต้น TikTok ครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
ดาว TikTok นะ
อ่า เสียงใคร เสียงใครพี่เมื่อกี้
เสียงพี่ เสียงพี่วิ
อ๋อสวัสดีครับพี่วิ
ใช่ เดินมานี่สิมา อ๋อเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับกำลังแบบทำงานอยู่แล้วก็มาไลฟ์ช่วงนี้อะเนาะไฮเนาะ
ใช่พี่
ใช่พี่คืออะไรใช่พี่คืออะไร ใช่พี่คืออะไร
ขำอ่ะ
เอ้ยอันนี้อยู่บ้านเหรอวิดีบ้านดูสวยมากเลยข้างหลังอ่ะ
จริงเหรอ ข้างหลังนี่ข้างหลังตรงนี้เป็นพระจริงๆก็ถือว่าเป็นห้องพระได้แหละเนี่ย
อืม
เห็นปะ
อ๋อเห็น
ใช่ใช่เติ้ลมาพี่เติ้ลสวัสดีเติ้ล
เออเอองั้นน้องไฮไปไลฟ์กับเพื่อนแล้วกันนะพี่ไปทำงานต่อแล้ว
อุ้ยทำงานด้วยอุ้ยอุ้ยทำงาน
บาย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อ้าว
อ้าวทำไมออกมาแล้ว คนครับเมื่อกี้พี่คีชีเขามาปั่นนะครับเห็นไหมครับทุกคน เป็นไงบ้างคะ ว้าวหล่อจุงเลยขอบคุณครับอุ้ยไม่ได้หล่อขนาดนั้นหรอกครับ มาคุยกันต่อ ร้อนมากอ่ะ ดู ร้อนขนาดไหนเหงื่อออกแล้ว สวัสดีบ้านไฮแฟนคลับด้วยนะครับทุกคนครับอันนี้เป็น แอดมินเพจ บ้านไฮแฟนคลับนะครับฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ Hai_official แฟนคลับครับ FC ครับ เอาหลวงพี่สวัสดีครับสบายดีครับหลวงพี่สบายดีไหม สวัสดีครับ ห้องดูเป็นทรงไทยมากใช่ครับวอลเปเปอร์สองข้างนี้เป็นแบบ ลายเขาเรียก ลายไทยเลยอ่ะเป็นลายไทยเลยครับ วันนี้ลง TikTok ยัง ไปดูจะรู้ว่าลงหรือยัง อยู่ข้าว อยู่บ้านนี่ใส่แว่นได้ไหม อยู่บ้านเบื่อไหมคะ แอบเบื่อครับแอบเบื่อเพราะว่าไปไหนไม่ได้เลยครับ ไปห้างก็ไปไม่ได้เพราะว่าห้างเขาเปิดแต่แบบ ร้อนมากไหมร้อนมากครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเมื่อกี้โอ้โหยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่ข้าวเที่ยงเลยครับว่าจะกินมื้อเย็นนี้แบบให้จุกไปเลย แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไร ตาสวยลงแล้วโอ้ยขอบคุณครับ สวยเหรอ ไอ้อยากกินกุ้งอบวุ้นเส้น มาดิมาดิครับผม หยอกหยอกหยอกครับ FC เชียงใหม่จ้าสวัสดีครับสวัสดีเจ้า น่ากว่า <laughs> น่ารักครั้งแรกที่เจอเอ๊ะยังไง ขอว่าแป๊บนะคะ ทุกคนครับ ทุกคนว่าผมทรงนี้ผมโอเคไหมแบบเปิดหน้าผากแบบ เพราะปกติส่วนใหญ่แบบจะปิดหน้าผากไง ส่งโอแอดอยู่ไหนตอนนี้แอดอยู่ไหนแอดอยู่กรุงเทพหรือเปล่า So handsome thank you ขอบคุณนะครับพูดไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะครับ แค่พอดูได้ take care ค่ะดูแลตัวเองช่วงโควิดด้วยนะคะเช่นกันนะครับ take care เหมือนกันนะครับทุกคนครับ ยังไงก็อยากจะให้แบบผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ไวๆแบบจะได้มาเจอกันได้เร็วขึ้นด้วย แล้วก็ คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่แบบคอยให้แบบความสนับสนุน ผมด้วย ขอบคุณทุกๆยอด follow ใน IG ด้วยนะครับแบบขึ้นก่อนหน้านี้คือแบบกระเตื้องนิดเดียวมากเลยแต่เดี๋ยวนี้แบบกระเตื้องขึ้นเยอะไปมากตอนนี้จะ 30,000 follow แล้ว ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ โอ้คนฟิลิปปินส์มาดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย Hi ฟิลิปปินส์ มาทักทายกันให้หายคิดถึงนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับไปทานข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวมาว่างๆจะมาไลฟ์ใหม่นะครับมาดูกันด้วยนะ มาไลฟ์แล้วมาดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคนครับบ๊ายบายครับคิดถึงครับจุ๊บจุ๊บ